อ่ะ
อ่ะเก้าครับมาร่วมงานวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นการแบบเปิดตัวแบบสิทธิพิเศษนะคะ สิทธิประโยชน์แบบใหม่นะคะ
อืม
ที่ขยายความแบบคุ้มค่ามากกว่าเดิมของบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนะคะคือตอนแรกเนี่ยจากเขาจะแบบว่าได้ส่วนลดนะคะสูงสุด
อืม
10%แล้วได้คะแนนเพิ่มอีกนะคะถึง
อืม
4 เท่านะคะ ก็โอ้รอบนี้คือเขาขยายมาเป็นร้านค้าข้างนอกนะคะ ที่ไม่ใช่แค่แบบกลุ่มเซ็นทรัลรีเทลนะคะ เป็นแบบเครือของเซ็นทรัลพัฒนาต่างๆนะคะ ที่เข้าร่วมรายการแบบ 500 กว่าแบรนด์ชั้นนำนะคะ แล้วก็มีร้านค้าอีกเยอะมากๆในกลุ่มของเซ็นทรัลทั่วประเทศด้วยก็เรียกว่าแบบเป็นบัตรที่ใช้แล้วคุ้มมากกว่าเดิมอีกจากที่แบบช็อปคุ้มมากๆแล้ว
อืม
จากตอนนี้ก็คือคุ้มกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเก้าเราเป็นสายชอบอะไรแฟชั่น beauty gadget หรืออะไรไงไหมเก้านี้
คือเก้าอ่ะช็อปหมดเลยจริงๆคือด้วยความแบบว่าเราเป็นคนแบบ
อ๋อ
อยู่ทำงานตรงเนี้ยเราต้องอัปเดตเทรนด์แฟชั่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก gadget พวกแบบ พวก beauty อะไรเราก็ต้องดูแลตัวเองความสวยความงามนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการกินด้วยที่ต้องให้รางวัลตัวเองในการแบบสุขภาพจิตเราต้องดีด้วยทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งแบบต้องออกกำลังกายอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลายด้านมากมันก็เลยเลือกไม่ถูกว่าเอ๊ะเราจะเลือกทางไหนดีเลย
อืม อืมอยากใกล้แบบวันมงวันแม่เราด้วยเนาะเราอาจจะแบบมีแบบสายชอบแบบพาคุณแม่มาด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่จริงๆสายช็อปคือห้ามพลาดนะคะสำหรับแบบถ้าใครยังไม่มีของขวัญให้คุณแม่นะคะจริงๆมันก็ใกล้ใกล้วันแล้วเนาะก็มาช้อปปิ้งกันได้ค่ะถ้าใครยังไม่สมัครก็รีบสมัครเลยค่ะ
อืม เออสิทธิประโยชน์เยอะแน่น
ใช่แน่นมากๆแล้วก็ขยายยิ่งกว่าเดิม
อ่ะอยากให้เก้าฝากเลยครับสำหรับ วันนี้ครับงานวันนี้
ค่ะก็ฝากนะคะเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนะคะเขาขยายสิทธิประโยชน์มากมายนะคะคุ้มกว่าเดิมอีกนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนเมืองแล้วก็คนทั่วไปจริงๆค่ะก็อยากให้มาลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันนะคะ
เออช่วงนี้สวยเนาะออกกำลังกายเราขายแบบ
ค่ะ
beauty healthy ไปเลย
ค่ะ
เออยังไงบ้างครับมันยังไงการออกกำลังกายของเราออกกำลังกายช่วงนี้เห็นแบบเออฟิต
มันยังไงทำไม ใช่ใช่ค่ะก็มีออกกำลังกายทั้งพิลาทิสแล้วก็ฟิตเนสด้วยอะค่ะก็เรียกว่ามันเรียกว่ามันเสพติดไปแล้วแหละคือมันถ้าหยุดปุ๊บเนี่ยมันจะแบบร่างกายมันเพละแล้วไง
เออ เออ อืม
ก็จะไม่มีแรงฮึบที่จะกลับมาออกกำลังกายต่อก็เลยต้องแบบ
อืมมันแพง
maintain ตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออระดับมันอยู่ที่ตรงไหนอะไรความพอใจในรูปร่างหุ่นของเราก้าวก็แบบ perfect แล้วนะ
จริงๆคือก้าวโอเคกับหุ่นตัวเองค่ะคือพอใจมากๆแล้วแล้วก็แค่รู้สึกว่าเวลาไปออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้เรา active มากขึ้นเราสดใสเราร่าเริงมากขึ้นเพราะก้าวเป็นคนแบบ
เออ
เหนื่อย <chuckles> คนแบบอยู่ชอบอยู่บ้านแล้วแบบ
เออ
เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มี energy แต่เวลาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บมันพอมันรู้สึกได้ active มันรู้สึกได้แบบ
อ๋อ
มีแรงในการไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือตั้งเป้าอะไรไหมว่ามันต้องขนาดไหนอะไรไงกับการออกกำลังกายของเราก้าว
ไม่ค่ะแค่ maintain ให้ตัวเองแบบสุขภาพจิตดีก็พอแล้วค่ะ
อืมช่วงนี้ก็ดีเนาะ
ดีค่ะ
หลังจากที่สัมภาษณ์ไปเมื่อวานยังไง
ค่ะ
ไดเรกมันมีไหมสายฝอกเรา
ไม่มี <laughs>
ตัดบทเลยก็ตัดบทเลยเหรอ
ตัดจบ ไม่มีไม่มีไม่มีเลยอ่ะเออไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
เออ นึกว่าพอเออออกสื่อไปแล้วนะจะมีแบบอะไรมาให้เราแบบได้เลือกหรือแบบเออ
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรค่ะก็อย่างเงี้ยแหละค่ะดีแล้ว
เออแต่เป้าเราก็คือยังฝอเนาะ
อะไรนะ
ยังสายฝออยู่
ไม่หนูอย่าไปหนูบอกแล้วว่าอย่าตั้งเป้าตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วไม่ตั้งเป้าหมายถึงว่า
เอาเหรอ เดี๋ยวมันไม่มี
เราอย่าไปโฟกัสว่าเป็นชาติไหน หมายถึงว่าเราอย่าไปโฟกัสเพราะว่าถ้าเราโฟกัสปุ๊บเนี่ยใจเราเนี่ยมันจะแบบเป็นแรงดึงดูดอะเหมือนอารมณ์แบบว่าต้องคนนี้ดิต้องเป็นอย่างนี้ดิอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เราอย่าไปโฟกัสเพราะเราใกล้30แล้วเราจะไปโฟกัสแบบนั้นไม่ได้เราอย่าไปเลือกมาก
มันจะ เออ โอ้ เออก็คือปล่อยไป
<laughs> ก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่คือคนที่เข้ามาเก้ามันต้องแบบเออชัดเจนอะไรขนาดไหนเพราะหลายคนก็ยังลุ้นเรื่องความรักของเราอะไรอย่างนี้
เอาไว้หนูก็ว่าเรื่อยๆแหละว่าเออถ้ามาแล้วเข้ากันได้พูดคุยกันได้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือ32ก็เหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิมแหละเหมือนเดิม
เออตอนนี้ยังไงครอบครัวเพื่อนอะไรมีแบบเชียร์เรื่องแบบความรักของเรา
ไม่มียังไม่มีเวลานอนเลยไม่มีเวลาไปเจอเพื่อนด้วยพี่
อืม หรอ
เออ
เออ
เดือนนี้แน่นค่ะเพราะว่าเร่งถ่ายละครให้มันจบเพราะว่าละครจะ
อืม
on air กับน้องดิวแล้วตอน ปลายกันยานี้
ในกันยานี้
แล้วมันเหลืออีกหลายคิวเขาก็เลยแบบอัดแบบวันหนึ่งก็คือเกิน4
เออ
ทุ่มอ่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนบ้างอะไรเงี้ยเขารีบอัดให้มันจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออคือยังไงพอถ่ายกับพี่ดงพี่ดิวอะไรบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างเอ่ยเก้า
ก็ตลกค่ะสนุกเพราะว่าพอได้ไปอยู่กับน้องๆ
ฮัลโหล
<laughs> เรียกว่าน้องๆน้องๆจริงๆคือ
น้องๆน้องๆจริงๆเออ
มันเป็นเด็กวัยรุ่นอะเนาะความร่าเริงความสดใสอย่างเงี้ยมันแบบเออมันรู้สึกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องเขาก็จะชวนเล่นกันแบบเล่น
จ้ะ เออ
TikTok บ้างคุยเรื่องนู่นนี่นั่นของกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบสนุกค่ะกองนี้สนุก
เออ อืม เออหลายคนก็แบบอยากดูเรื่องนี้เป็นการแบบพลิกบทบาทของเก้าแล้วก็แบบกับที่ใหม่ช่องใหม่ด้วยกับดิวแฟนคลับเยอะด้วยเรายังไงบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ หนูดีใจนะถ้าแบบมีคนแบบ
รอดูเออ
อยากดูรอดูเพราะว่ามันก็คือผลงานที่เราก็ตั้งใจเล่นเนาะแล้วน้องก็ตั้งใจด้วยนะคะคือมันเป็นแบบเหมือนการแบบท้าทายบทบาทใหม่ๆสำหรับน้องใหม่ด้วยอะไรเงี้ยน้องดิวก็คือแบบเรียกว่ามันเป็นบทบาทที่ดิวไม่เคยได้รับเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากแบบอยากให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจน้องค่ะ
อืม อืม อืมจบจากนี้มีต่ออีกไหมครับของเรา งานแสดง
มีค่ะมีค่ะแต่ว่าขออุบไว้ก่อน
อ๋อเป็นอะไรบทบาทใหม่ภาพยนตร์หรือซีรีส์หรือบทบาท
ก็เป็นบทบาทใหม่ที่โตขึ้นค่ะก็เดี๋ยวดูค่ะว่าเป็นทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออคือช่วงนี้ก็งานเก้าค่อนข้างจะรุมทั้งอีเวนต์ก็แบบมีค่อนข้างบ่อยละครอะไรก็ต่อเนื่องเออมูเตนี่ไงลูกมูเต
ค่ะ สาธุสาธุ หนูอยากมูมากเลยหนูไม่มีเวลาไปมูเลยอ่ะมีแนะนำไหมอะทุกคน
จริงเหรอ <laughs> สายไปสายมู
มีใครแนะนำไหมคะอยากมูงานค่ะ
เออ เออ ที่จริงถ้าเรามีความเชื่อเรื่องมูว่าเออมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนของเก้า
ก็เชื่อนะเพราะว่าเราอยู่ด้วยความเชื่อ
อืม อื
<laughs> ถ้าเราไม่มีความเชื่อหรือการดูดวงเป็นการแบบพึ่งพาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเนี่ยมันลำบากและยิ่งโตเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าการดูดวงเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นการให้กำลังใจตัวเอง
เออ อืม เออ อืม
การนวดด้วย
จ้ะ
<laughs>
ถ้าค่อนข้างจะเชื่อเลยดูจากแบบที่พูดออกมาเรื่องสายมู
ค่ะ คือ เก้าอ่ะไม่ค่อยได้ไปมูแต่ว่าก็จะแบบเน้นสวดมนต์ <laughs> หน้าตาอาจจะดูไม่ได้แบบสวดมนต์
สวดมนต์
พูดไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีคนแบบโอ๊ยดูคลิปแล้วคอมเมนต์แบบเก้าสวดมนต์หรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ
เราพูดไว้ก่อนพูดกันไว้ก่อนว่าสวดมนต์
เออ
สวดมนต์ขอพรพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามูก็ไม่ค่อยได้ไปมูค่ะแต่ว่าถ้าใครมีที่แนะนำก็ส่งมาได้
เออ เออไม่ถามเพื่อนๆแก๊งในวงการบันเทิงดาราเราเออมีมูกันเต็มไปหมดเลย
ไม่มีเพื่อนไง
ไม่มูออก
<laughs>
ทำไมอ่ะเธอ
จบยัง
เธอต้องมีสิ
ไม่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะแล้วก็แบบบางทีเราก็ชอบอยู่บ้านดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยได้แบบถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเรา
อ๋อ อ่า อืม
หรือมันแอบก็ไม่รู้มันอาจจะไปมูแล้วมันไม่ได้ถ่ายรูปลง
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบมีการร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนกระจายข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยแบบหล่อพระหรือว่า ไถ่ชีวิตวัวกระบืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปเราก็จะร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวถ้าไปมูจริงก็จะมีภาพแบบเออให้เห็นสถานที่กันเนาะ
หนูก็ไม่กล้าลงไงเดี๋ยวลงเดี๋ยวก็จะหาว่า
เอา มีลงได้เธอ
เก้าอวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออลงได้
ลงได้ใช่ไหมโอเคพูดแล้วนะ <laughs>
เออลงได้ โอเค ขอบคุณเก้าค่ะขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ